สวัสดีค่ะ ระยะนี้เห็นในกลุ่มเราทำสบู่เหลวกันเยอะ มีสบู่เหลวหลายๆอย่าง ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าจะเบื่อการทำสบู่เหลวกันหรือยัง วันนี้ก็เลยจะมานำเสนอการทำ shower gel การทำ shower gel นี่เราเคยลง YouTube ไปแล้วครั้งหนึ่ง ในอัลบั้มในกลุ่มก็มี แต่คนก็ยังจับหลักไม่ได้ วันนี้เราจะทำแชมพูเจล ถามแชมพูเจลคืออะไร เป็นแชมพูที่ไม่ใช่น้ำเหลวๆ เราจะทำให้เป็นเนื้อเจล แต่การทำเป็นเนื้อเจลของเรานี้ ไม่ได้ใช้สารก่อเจล จะเป็นเจลด้วยตัวของมันเอง การทำก็ง่ายๆ เราทำหัวสบู่ขึ้นมาก่อนนะคะ วิธีการทำเนี่ย ตุ๋นธรรมดาเข้าสู่ธรรมดาเลยอย่างที่เราเรียนสบู่เหลวกันไปแล้ว คือใช้โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์เป็นด่าง น้ำมันต่างๆ ตามที่เราต้องการเลือกน้ำมันที่ดีต่อผมและผิว เช่นน้ำมันงาอะไรเงี้ยอยู่ที่ว่าเราจะให้ใสหรือไม่ใสด้วย ขั้นตอนนี้เราจะข้ามไปก่อนเพราะถือว่าทุกคนทำได้แล้ว เมื่อได้หัวสบู่มาแล้ว แทนที่เราจะละลายด้วยน้ำ เราไม่ได้ละลายด้วยน้ำอย่างเดียว ถ้าในชีทที่ครูสอนนะคะ ลองทบทวนดู ความจริงท่านลองทำหนังสือมาให้แล้วปีหนึ่งยังไม่มีเวลาโหลดรูปใส่ ในชีทที่ครูสอนนี่ก็จะมีสูตรที่2เนี่ยเราเรียกแชมพูเจล shower gel ซึ่งเราจะเอาสูตรเนี่ยมาทำแชมพูเจล เมื่อเราได้หัวสบู่ที่ test ความใสมาแล้วว่าโอเคผ่าน เราจะทำเจลได้ยังไง 1. เราต้องมีแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ช่วยให้ใสและละลายง่าย 2. กลีเซอรีนเหลว เหมือนเดิม กลีเซอรีนเหลวคือเป็นการเพิ่มความชุ่มชื้น เพราะว่าเราตั้งค่าสบู่ให้ติดลบ 3 บอแรก บอแรกปรับ pH แล้วก็น้ำ การคำนวณง่ายๆ คือเมื่อเราได้สบู่เหลวมาปอนด์หนึ่ง ปอนด์หนึ่งคือ 454 กรัม นี่ได้มาแล้ว เราก็จะใส่แอลกอฮอล์ คราวนี้ก็มีเทคนิคที่ว่าใส่แอลกอฮอล์เฉยๆนี่เสียเวลาเปล่า เราจะใช้สมุนไพรที่ดีต่อผม สกัดด้วยแอลกอฮอล์ไว้ รายละเอียดนี่เดี๋ยวคลิปหน้าจะให้ท่านลองมาคุย ในที่นี้นะคะท่านลองสกัด ขิง ตีผลา กระชาย กระเมง มะกรูด บอระเพ็ด หรือพูดง่ายๆ อะไรก็ได้ที่ดีทุกตัวกับผมนะคะ เรามาสกัดด้วยแอลกอฮอล์ อาจจะใส่ผงสมุนไพรไปแค่นี้ และที่เหลือเราใส่แอลกอฮอล์ให้เต็มเขย่า เดินผ่านไปเขย่าสักวันสองวัน แล้วทิ้งให้ตกตะกอน เราก็เอาแอลกอฮอล์นั้น มาใช้ อันนี้กรองมาเรียบร้อยแล้ว ในสูตรนี้หัวสบู่ 454 กรัม เราจะใช้แอลกอฮอล์ประมาณ สัก 50 นะคะ กลีเซอรีนเหลว หัวสบู่ปอนด์หนึ่ง เราใช้กลีเซอรีนเหลวประมาณ 105 กรัม น้ำ เราใช้น้ำร้อน ที่สกัดด้วยเฮนน่า หรือสมุนไพรที่สามารถสกัดได้ด้วยน้ำ เราจะใช้น้ำ วันนี้ต้องการให้มันข้นหน่อย เราจะใช้น้ำแค่ 150 กรัม แล้วก็บอแรก ส่วนผสมรวมทั้งหมดเท่าไหร่ เป็น total weight นี่เราคูณด้วย 0.03 บอแรกเราใช้ 3% น้ำละลายบอแรกใช้ 3 เท่า แล้วไปเข้าไมโครเวฟหรือทำให้มันละลาย เราใส่ทุกตัวรวมกันแล้วตุ๋นให้แอลกอฮอล์ระเหยไปให้หมด นี่นะคะ หัวสบู่ 105 ปอนด์หนึ่งละ กลีเซอรีนใส่ไปเลย กลีเซอรีนชั่งมาให้แล้ว 105.4 เดี๋ยวต้องใช้หม้อ ปึ๊บ แอลกอฮอล์ประมาณ 50 ถ้าเราทำ shower gel เราอาจจะเอาธนาคา เดี๋ยวงวดหน้าจะทำธนาคา shower gel ให้ แอลกอฮอล์เลยใช้ประมาณ 50 เทไปเลยค่ะ เทลงไปเรียบร้อยแล้ว น้ำ เราเอาน้ำ อันนี้เป็นการสกัดด้วยน้ำนะคะ เราใช้เฮนน่า น้ำใช้ 150 ผมเราจะค่อนข้าง จะคล้ำขึ้นมาหน่อย ผมที่งอก ก็จะเป็นสีดอกเลา โอเค บอแรกทั้งหมดเราคำนวณมาแล้วต้องใช้บอแรกประมาณเท่านี้ 3% ของน้ำหนักรวม นี่แหละค่ะ ทำไปพร้อมกันเลย ง่ายไหมคะทำเจล แล้วก็ทำการบี้ กลิ่นขิงเยอะ ขิงช่วยบำรุงรากผมช่วยให้ผมงอก กินนี่แบบอยู่แถวนี้บอกโหเหมือนทำต้มยำ กลิ่นสมุนไพรออกมาก ดูนะคะ สมุนไพรตัวไหนที่เราสกัดได้ด้วยน้ำ เราก็เอามาต้มซะ สมุนไพรตัวไหนที่เราสกัดด้วยแอลกอฮอล์ เราก็เอามา สกัดด้วยแอลกอฮอล์ ทำให้มันอนูมันเล็กที่สุด น้ำเรามีน้ำสมุนไพรอยู่ก็เอามาใช้ เดี๋ยวงวดหน้าจะทำ shower gel ธนาคารกับฝาง จะได้เห็นสีสวยๆ ตัวนี้จะหนืดกว่า liquid ปกตินะคะ จะหนืดกว่าสบู่เหลวปกติ เห็นว่ามันพอมีแอลกอฮอล์ก็จะละลายง่าย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราใส่หม้อตุ๋น สักพักเราจะมาบี้ต่อ พอเขาทำปฏิกิริยาจนเราเห็นว่าใสหมดแล้ว เราก็เปิดฝาไล่แอลกอฮอล์ ทุกคนจะได้ ไม่บ่นปวดหัวว่าบี้ยากอะไรยากเห็นไหมคะเขาละลายจะหมดอยู่แล้ว เราจะตุ๋นประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ
ใช้ เน็ตครับ
เดี๋ยวอีก1ชั่วโมงมาเจอกัน ปิดฝาตุ๋นไว้ก่อน 1ชั่วโมงเจอกัน ประมาณชั่วโมงหนึ่งผ่านไปแล้วนะคะ เราก็เปิดฝาหม้อเลย ไล่แอลกอฮอล์แล้วคนช่วยนิดนึง จะเห็นว่าเขาจะไม่มีฟองซู่ๆซ่าๆแล้ว คือฟองเหมือนก๊าซเป๊ปซี่อะไรพวกนั้นนะคะ มันจะไม่มีเกิดขึ้นแล้ว แสดงว่าแอลกอฮอล์หมดละ แล้วคราวนี้ถ้าหนืดขนาดนี้ เราก็ผสมน้ำหอม อย่าลืมว่า ในน้ำหอมเนี่ยเราต้องมีทวีน 20 ด้วย เหมือนสบู่เหลวเลยค่ะ อัตราส่วน 1 ต่อ 1 ถ้าเราใช้น้ำหอม 30 ทวีนก็ต้องใช้ 30 เทลงไปเลยค่ะ อันนี้เราใช้กลิ่น ทีปาร์ตี้กลิ่นออกชาๆหน่อย เดี๋ยวพอเขาเย็นลงแล้วเขาจะแข็งมากกว่านี้นะคะ หนืดมากกว่านี้ใช้มือควักได้ แต่ถ้าไม่ถูกใจก็เคี่ยวเขาต่อไปสักนิดนึง เสร็จแล้วค่ะ เป็นแชมพูเจลนะคะ เดี๋ยวพอเขาเย็นลงจะเห็นความหนืดก็ชัดเจนขึ้น ง่ายๆ เรียบร้อย เดี๋ยวจะถ่ายรูปหน้าปกให้ ลงกระปุกสวยๆ ถ่ายรูปให้ดูนะคะ รอให้เขาเย็นลงอีกนิดนึง เสร็จแล้วค่ะ ลองทำกันดูนะคะ